มาจอบเบิ่งปลาจ้ะพี่น้อง โอ้ยขับไว้ซาซาแน่มันยังถนนลื่นอยู่เฮ้ยเนาะ นิสัยก็ได้นี่ปลาจ้ะพี่น้องมาจอบเบิ่งปลา <laughs> มือมือมือลื่นลื่นลื่น <laughs> โอ้ my god ลื่นนะว่าน่ะ เกือบมันตกไป หาปลา โอ้ยเนาะ นะพี่น้องดำๆนี่แมนเหมือนนะคะ อุ้ยไม่กันสั้นปลากะบ่มีแบตเตอรี่จ้ะ หมดซะนะบ่ได้สิใส่งานน่ะ พอได้สิใส่งานน่ะหมดลืมชาร์จลืมแต่งลืมเตรียม หิมะตกบึ้มบึ้มก็คิดฮอดปลา ว่าอุ้ยอุ้ยเนี่ย เฮ็ดจังไดวะ เฮ้ หลายเด้อพี่น้องค่ะ โน่นนั่งคนก็หลายลึบลับลึบตาปลาที่ไปข้างในจ้ะ นี่มันมืดแล้วเด้อจ้ะพี่น้อง บ่ายสองโมงครึ่งค่ะมืดซ้ำหกโมงแลงเลยนะคะ นะที่บอกให้นี่ เห็นเห็นพ้วยน้ำน้ำเนี่ยนะถ้าว่าอันนี้มันผูกแล้วจ้ะ อันนี้ไม้เนี่ยมันผูกแล้ว เนี่ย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  ลึบลับลึบลับอยู่ในนี่จ้ะ พูดละพูดละแต่แก่กล้าคือพี่น้อง ว่ามันปลาบอนเนี่ยค่ะมันหม่นกัน นี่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 มองนี่เห็นชัดมองนี่เห็นชัดพี่น้อง ต้องสั่นสั่นงาใหม่ลงเงินคนมาสั่นก็เปียกแท้แน่นอนนะ โอ้ยโอ้ยหิมะได้จ้ะ หิมะหิมะ เนี่ยพี่น้องมึงนี่ อืม นี่ ปลาพี่น้องปลาหลายคักหลายแน่ โอ้ค่อยไปเอาสวิงมาตักให้เบิ้งแต่ข่อยบ่เอาดอกจ้ะ ข่อยจะไปเอาสวิงมาตักให้เบิ้งแต่ข่อยบ่เอาปลากลับบ้านนะพี่น้อง หลาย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  หุ้ยหลายเพิ่นเพิ่นจ้ะ ว่ะ นี่คือปลา แม่นหมดแล้วพี่น้อง ปาดมืดค่ะแต่พี่น้องเอ้ย จ้ากลับแล้ว ก็กลับแล้วนะจ้าเดี๋ยวจะเอาสวิงมาตักให้เบิ้งแล้วพี่น้อง โอ้ย <laughs> ย่านย่านย่านเฮ้ยเป็นย่านเนาะ โอ้ยย่านแม่พี่น้อง จนว่าว่ายน้ำหลงทางก็มีที่พี่น้องซนกันก็มี เฮ้ย เพิ่นก็สิซังข่อยหลายเติบเลยเนาะ เพิ่นก็สิซังข่อยบักแฮงพุ่นแหล้วเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นย่านแหม เนาะว่าบ่ เพิ่นว่ายน้ำหลงทางก็มีแม่หันแหม โอ้ยเพิ่นจะย่านให้ ข่อยก็เข้าใจอยู่ เออ ก็เข้าใจอยู่ว่าเพิ่นย่านน่ะนะแต่ว่าข่อยก็ อยากมาเบิ่งเพิ่นน่ะพี่น้องข่อยคิดฮอด อ๋อมันหลายคักหลายเนาะ มันก็ยั่วใจเสือป่าได้จ้ะพี่น้อง ความหลายของเพิ่นน่ะเนาะนี่ มึงเด้อมึงเด้อ ว่าล่ะดำเปื้อเปื้ออยู่ล่ะ ดำเปื้อเปื้ออยู่ล่ะ เข้าไปในซอยนี่ก็บ่ดอยไปวางไข่ โอ้ยเอาคือมีหนาม คือมีหนามกอแข้งกอขาบ่นี่ อื้อหือ ถือว่าบาปบ่แพ้บุญเนาะ เฮ้ยไหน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  ว้าวว้าวอุ้ยอุ้ยอุ้ยละอุ้ยละอ่ะ อือหือ เฮ้ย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  น่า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  เฮ้ยหลาย อืม ละ โอ้มุเจ้าก็สิสั่งข่อยหลายเนาะ เอ้ยละ ป๊อดทางมันก็แตกจากจากไม่น้อย นั่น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 มองหันกับแม่นั่น หมุนกันขาวภาพภาพอยู่นั่น หมุนกันขาวภาพภาพอยู่ พี่น้องขามันยางไปสุดบ่ได้ดอกมันหลายมันยาว มันยาวค่ะเนี่ยแต่มันก็หลายหลี หลายคักหลายแน่นะฮะ เห็นไหมคะเห็นไหม มังหันมายางจะมายางจากอันยางมาจากกอทูบไหมพี่น้อง ก็จังสี่ล่ะลึบลับลึบลับแต่อันนี้เห็นคักบ่มีกอทูบนะจ๊ะ เห็นคักขนาด ค่ะยายเพิ่นนั่น เล่นอันอหย่างเพิ่นเล่นอหย่างว่าเพิ่นดีดกันตุ้มตุ้มมันไหม อืม เนี่ยจีเอาสวิงมาตักเบิ้งให้พี่น้องนี่ แต่บ่เอาปลากลับบ้านเด้อ ไม่เอานะ โอ้ย โอ้โห มันนี่กันนะเอาสวิงไปตักทางนั้นกันนะ อ๋อลืมลืมลืมพาไว้กัน ถึงเวลาร้องแล้วจะได้กลับบ้านน้องอย่างดอกนี่ อันนี้สวิงใหญ่ได้อจ้ะพี่น้องสวิงใหญ่ค่ะ นี่จ้ะเบิ่งเบิ่งเบิ่ง คันมันข่อยแต่ว่าหมองนี่เป็นตะมืนตกหายพี่น้อง มันมืนเนี่ยจ้ะ มืนเนี่ยฮะ เดี๋ยวข้อยเฮ็ดให้เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อจะหาว่าข้อยบ่เฮ็ดให้เบิ่ง ข้อยเฮ็ดให้เบิ่งข้อยก็ย่างเออแม่เจ้าแม่เจ้าข้อยสิตกน้ำอีหลีตัวนี้ แม่มันบ่มีอันนั้นแม่พี่น้องบ่มีตะลิงแหม มันเป็นลื่นๆเลยแม่ โอ้ my god พูล่ะ พูล่ะพูล่ะ โอ้ยเนี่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 ยข้อยสิตักมึงเนี่ย มึงเด้อพี่น้องมึงเด้อเจ้าว่าหอดบ่หอดแล้วจ้ะนี่ ข้อยบ่มีหม่องเหยียบอ่ะพี่น้องข้อยบ่มีหม่องเหยียบ เฮ้ยสั่นกะ โอ้โอ้แม่จ้ามันก็บ่ได้ยาวพอสิได้ถือเด้ เพราะเราเห็นว่าเขาบ่ได้หนีเด้พี่น้องเห็นมั้ยน่ะ เขาบ่ได้ตกใจสวิงป้าเลยเด้ จ้าสิเฮ็ดจังไดพี่น้องเอ้ยข้อยสิเฮ็ดจังได เอาข้อยเฮ็ดจังสิ นั่นนี่วะ จังได บ่ถือพี่น้อง ไม่ถือ ข้อยเฮ็ดบ่ได้ มันมันมันบ่ถึงคักอะแม่พี่น้องเลย ปาดเสียงเป็นตาย้านแท้ เสียงอีหยัง ว่าอ๋อเสียงนกพี่น้อง เสียงนกเป็นตาย้านแท้ โอ้ยข้อยเฮ็ดโอ้ยข้อยเฮ็ดบ่ถึงอะพี่น้อง ข้อยเอาเพิ่นบ่ถึง ตักเล่นๆเด้น่ะบ่ได้ตักอีหลีเด้อบ่ต้องย้านนะจ๊ะ เอาติดสวิงอีหลีโอ้ยน้องฮือหนึ่งโต ว้าว เฮ็ดจังไหนอะ มันเป็นการรบกวนเพิ่นอยู่เด้อพี่น้องอุ้ย ข้อยสิตกน้ำ เพราะว่าเที่ยวนี้เขาอาจจะบ่พลาดเนี่ยเรื่องตกน้ำอุ้ยสวิงหนักอะจ้ะ โอ้ยบ่ไหวแล้วเฮ็ดบ่ได้ สวิงหนักมากค่ะพี่น้องเฮ็ดบ่ได้ มันใหญ่หลายไหมพี่น้องมึง มันใหญ่หลายมันก็เลยหนัก เอาลองมึงนี่ก็แล้วกันนี่มัน มันค่อนข้างใกล้นะจ๊ะ โอ้ยเนี่ย เอ้ยมุเจ้าก็ต้องย่านก็แล้วก็รู้อยู่โอ้ยเดี๋ยวอันนี้เนาะ เมื่อพี่น้องก็สิร้องเบิ้งมึงนี่เด้อที่ไกลที่สุดเลยนะ นี่ใกล้ที่สุดเลยจ้ะพี่น้อง ใกล้ที่สุดนะคะเนี่ย นี่อ่ะอ่ะอ่ะมา ใกล้ที่สุดแล้ว โอ้ยอย่าเกลียดข่อยเด้ออย่าสั่งข่อยเด้อ อย่าว่าข่อยเด้อน่ะข่อยสิได้จักโตบ่บุล่ะ มันอันข้างล่างกับค้าใหม่เด้อพี่น้อง แม่บ่ทันได้ตักเลยจ้ะ นั่นนั่นนั่น เอามันย้ายไปข้างในตัวละพี่น้องค่ะ เออข่อยลืมข่อยลืมเอาอัน ข่อยลืมเอาอัน <laughs> มาเบิ่งกันว่าสิมีไหม ฮะ โอ้ย มาเบิ่งกันว่า โอ้โหพี่น้องอืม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  เออ โอ้ยวิ่งขาด นี่มีอยู่ได้ละพี่น้องมีอยู่ มีมีพี่น้องว้ายวิ่งขาดวิ่งขาดโอ้พี่น้องหลาย พี่น้องจ๋าหลายอยู่เนอะ น่ะเห็นปะ เมื่อกี้พอเอาเพิ่นขึ้นมาได้พี่น้องมันหลายอ่ะ อู้ยกหนักอ่ะพี่น้องขาพูดละ พูดละพี่น้อง โอ้ย แม่เจ้ามีแต่ตัวบอกใหญ่ โอ้ยหนักนะพี่น้องนี่หนัก หนักค่ะพี่น้องค่ะ เอา ได้หลายจ้ะพี่น้อง อุ้ยตัวใหญ่ได้จ้ะพี่น้องขานี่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  บ่ต้องย่านหลายแท้ ย่านย่านย่านนะ ขอโทษขอโทษขอโทษ ย่านหลายย่านหลายขอโทษหลายหลาย นะขอโทษขอโทษอุ้ยตัวใหญ่เด้อจ้ะบ่แม่นตัวน้อยน้อยก็มีใหญ่ก็มีแล้ววะ นะมีทั้งใหญ่และน้อยจ้ะพี่น้อง นี่ตกปลามือเดียวไม่กันสั้นกับบักใหญ่บักหนักพี่น้องเอ้ยแถมยังบ่มีแบตเตอรี่อีกต่างหาก ไปไปกลับบ้านกลับบ้าน ขอโทษ เพิ่นย่านพี่น้องเพิ่นย่านไปไปขอโทษขอโทษ ไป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 กลับบ้านกลับบ้าน โอ้ยเน่เน่เน่ ไปแล้วอุ้ยตัวน้อยๆไม่กลับไปแล้วแล้วลูก ตกใจมันบ่นี่นี่ ว้าวมา นี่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 มาพูดพี่น้องข้างในพุ่น โอ้ my god ข้อยก็ได้ หาเห็ดหาทำเนาะ เนาะเนาะเนาะ เพิ่นก็สิมาเบิ่งกันนี่นะว่าเกิดอะไรขึ้นไหมเนาะพี่น้องว่าบ่ นะหลาย โอ้ย พี่บ้าเฮ้ย อือหือ อุ้ยเหม็นข้าวนี่พี่น้องสวิงก็เหม็นข้าว ว้ายเอาขึ้นรถนี่เหม็นยังขนาดนี้นี่ โอ้ย โอ้ละ โอ้ยค่อยค่อยค่อยเมื่อยค่อย <laughs> สุดยอดเลย โอ้โอ้โอ้ นี่นี่มุเจ้าสิไปใส่ มุเจ้าสิไปใส่ค้านี่ลังรวยๆมา ลังมาจากใต้ต้นไม้น่ะพี่น้องที่คอยตักมาหัน โอ้ละโอ้ละสิไปใส่ มาจอดนี่บ่ มาจอดนี่บ่คะ โอ้ยเบิ่งเลย ว้าวพี่น้องมึงมึง มึงการมาของเพิ่นน่ะ มาแนวเดียวกันเลยเด้อค่ะมาทางเดียวกันเลย มาทางเดียวกันเลยนี่ พูดละขึ้นไปพูดละพี่น้อง ขึ้นไปพูด ลุบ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 ขึ้นไป อ้ายมืดแล้วพี่น้องค่ะมืดแล้ว ป้าที่กลับบ้านแล้วป้ารบกวนเขาแค่นี้แหละ โอ้สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ ขอโทษหลายๆเด้อคุณป้าจ๋า เออ โอ้ยพี่น้องนี่นี่นี่บ่ายสามมืดจังเอียงไงล่ะ อ่ะที่ขาวเห็นขาวแสงสว่างนี่คือหิมะเนาะ สวัสดีค่ะ